อลิสา จณินจากเวทีไทยแลนด์ก็อตทาเลนต์ออกซิงเกิลใหม่ ERA อลิสา จณินได้ออกซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลง ERA ภายใต้สังกัดค่าย Riverman Records London ค่ายเพลงเก่าแก่ของอังกฤษ โดยเจ้าตัวได้มีการแต่งเนื้อร้องและทำนองเองอีกเช่นเคย ERA ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของหนูเป็นเพลงแนวฮิปฮอปผสมผสานกับกลิ่นไอของจอนเรอิเล็กทรอนิกส์และร็อกเนื้อหาของเพลง ERA สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่หรือเปรียบเสมือนการก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตการเดินไปข้างหน้าและการฉลองการเป็นตัวของตัวเองหนูอยากให้เพลง ERA เป็นแรงบันดาลใจและกำลังใจให้เราพัฒนาตนเองอยู่เรื่อยๆและไม่ยึดติดกับอดีตพร้อมเชื่อมั่นว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอค่ะ หนูเชื่อว่าผลงานเพลงของหนูควรสื่อความหมายบางอย่างแก่ผู้ฟังคือไม่ใช่แค่ทำเพลงเพื่อความสนุกอย่างเดียวหรือทำ เอ็ม วี ให้สวยเท่านั้นแต่งานศิลป์ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือศิลปะแขนงอื่นๆสำหรับหนูแล้วมันควรมีฟังก์ชันในตัวมันไปได้อย่างน้อยที่สุดมันควรสื่อถึงสิ่งที่เราอยากจะบอกแฟนๆผู้ฟังค่ะ เพลงหนูส่วนใหญ่เนื้อหาของมันคืออยากส่งสารทางบวกให้คนฟังให้มีกำลังใจต่อสู้กับชีวิตให้อยู่กับชีวิตให้ได้อย่างโอเคกับมันหรืออย่างน้อยที่สุดก็อยากให้มันสร้างแรงบันดาลใจให้คนเริ่มต้นใหม่ได้ เพลงแรปสำหรับหนูมันไม่จำเป็นต้องก้าวร้าวหรือมีเนื้อหารุนแรงหรือหยาบคายหนูอยากทำให้คนฟังเห็นว่าเพลงแรปก็สามารถมีพลังสร้างสรรค์ทางบวกได้ค่ะ